ว่าไงไอ้ยอด
หยุดนะ นี่คือการปล้น ส่งความรักทั้งหมดที่มีมาให้หนูซะเดี๋ยวนี้
<laughs> แล้วนึงปะแล้วนึงนะเพิ่งมานะป้าต้องหนีตำรวจแป๊บนึง
โอเค <laughs> ถูกจังหวะซะด้วย
พูดไปพูดไปเราพูดไปเราพูดไป
ส่งความรักทั้งหมดที่มีมาให้หนู
เหมือนแบบว่าเราดูป้าแบบว่าเหมือนเราอยู่ในรถป้าพูดไป
ป้าสู้ๆป้า
พูดไป
ป้า ป้าเร็วตำรวจมาแล้ว
ดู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 ข้างหลังให้ด้วย ดูข้างหลังให้ด้วย
มาแล้วสามคันป๊าป๊า
เดี๋ยวมีคันเดียวไอ้ยอด
เอาเหรอ <laughs> ป้า มันกำลังจะยิงข้างซ้าย ป้าหลบซ้าย
มันไม่ได้ยิงตูดป้าหรอก
เอาเหรอ เอา หนูไม่อินนะป้า เร็วหนีซอกนั้นป้าเข้าได้หนูว่า ซอกนั้นเข้าได้
เข้าซอกไหนวะ
ไป ไม่รู้ <laughs> โอ้โหขายยาแต่เช้าเลย มาเป็นไง เป็นไง เป็นไง เป็นยังไง โอเค ตั้งใจอยู่ จีบไปแล้ว เป็นไง ผมบอกแล้วช่วงเนี้ยผมว่าเหมือนผู้ชาย แมนแมน ป๊าป๊าจะหายแล้วเร็ว เป็นไงล่ะ เขาเขาเขาเป็นไงมาไปดูไปดูฝั่งนั้นสิ <laughs> เขาโดนจับหรือยัง ป๊าป๊ายังอยู่ใช่ไหม ถ้าไอ้ผมอ่ะ แกล้งป๊าป๊าแบบว่า วางสายใส่อะ <laughs> เอ็งว่าป๊าจะโกรธครับ <laughs> กูชี่เบลงูมันเลยหลายเธอหลายคนแล้ว ไหวไหวป้าไหวป้าไหวป้าสุดยอด จะ ห่างแล้วห่างแล้ว อีกสองโค้งหลุดป๊าป๊า ใช่ปะวะ ไอ้ผมก็พูดมั่ว แล้วหนูร้องเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดีวะ นี่นี่เพลงนี้ ไม่เอาเพลงนี้ดีกว่า เธอทำให้ฉันหวั่นไหวถึงแม้ว่าฉันจะซับป้าเป็นไงพอไหม หัวใจมันคิดคิดคิดว่าคงจะใช่เธอ สุดยอดป๊าเก่งมาก
ป้างอยู่ป้างอยู่
โอเคป๊าป๊า
แต่มันไล่ป้าไม่ไม่ปล่อยเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้ฟัง โอเคไหม จะได้มีกำลังใจในการขับรถ ป่าซุนอยู่ เอง เองข้าร้องเพลงอะไรดีข้าร้องเพลงอะไรดี เองคิดว่าไง เองข้าร้องเพลงอะไรดีข้าข้าไม่อยากร้องเพลงนี้ให้ป๊าป๊าฟัง ไม่ได้ไม่ได้ข้าร้องเพลงนี้ให้ป๊าฟังไม่ได้ข้าร้องไม่ได้เลยข้าต้องฟังตั้งแต่ต้น นี่นี่ข้าฟังเพลงนี้ฟังเพลงนี้ปะ ป่าซุนอยู่ ป๊าป๊าเคยฟังเพลงนี้ไหม บาทที่ยืมเขามา เนี่ยบาทบาทบาทที่ยืมเขามา
อะ เวอร์ชันไหน
แบบว่ามันร้องอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นบาทพระที่ยืมเขามา
ป้าแตกหนึ่งล้อว่ะ
ฮะ โหป๊าป๊าไม่เป็นไรล้อเดียวล้อเดียวไหวไหว ตำรวจเดี๋ยวมันก็แผ่วป๊าป๊า ไอผมโทรผิดเวลาสุด